สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ปลิวอยู่ข้างนอกนะคะทุกคน ในอุณหภูมิตอนนี้ 30 องศานะคะทุกคน ป๊าด 30 องศา แดดไหม้แดดเผาเลยค่ะ ตอนนี้หน้าฉันพังแล้วนะคะทุกคน ลงทุนนะคะ วันนี้ลงทุน พามาเบิ่งก้อนเบลค่ะทุกคน ก้อนเบล ก้อนหญ้าไว้สำหรับให้งัวให้ควายให้สัตว์เลี้ยงอยู่บ้านฟาร์มเนี่ยค่ะทุกคน อุณหภูมิมื้อนี้ป๊าด สุดยอด แดดคักแดดแน่ แดดอีหลีเด้พี่น้อง แดดฮ้อนอีหลี ปลิวอุตส่าห์ลงทุนนี่มาหาถ่ายรูป <laughs> สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งบริเวณรอบๆแถวนี้ค่ะทุกคน นี่เบิ่งก้อนหญ้า ก้อนหญ้าม่วนค่ะทุกคน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ นี่ให้ชมบริเวณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวซูมใกล้ๆ นี่ซูมดูใกล้ๆค่ะทุกคน ทุกคน อากาศร้อนมากวันนี้นี่ มารดน้ำดอกไม้ค่ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ร้อนมากวันนี้ทุกคน 30 กว่าองศาเลยค่ะวันนี้ มาเล่นน้ำ เล่นน้ำ โอเค